เออวันนี้จะแจ้งข่าวร้ายให้ทราบนะครับผม วันนี้เป็นวันที่ เอ่อวันศุกร์ สามทุ่ม ยี่สิบสองนาทีเนาะหรือสองหนึ่งสองสองนะครับ วันศุกร์วันที่ ยี่สิบสองกันยายนปีพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบหกนะครับ วันนี้คืนนี้เราได้เสีย ประกัด ประกัดโคไปแล้วครับ ตอนนี้เขาโดนพวกเลเทลกับปากกายกินแล้วนะครับผมหั่นครึ่งนะครับ ก็ ผมไม่อยากให้ตัดให้ดูหรอกเพราะมันน่ากลัวเกินไปนะครับ อืม